อารามบอยแปลว่าอะไร
อลังเหมือนเพื่อนเดนนี่เลยคล้าย
ชื่อเหรอ
อลิน
อ่ะ
<laughs> วันนี้เราจะมาทายคำศัพท์ภาษาไทยช่วงยุค 60 60 รู้จักปะ
ไม่รู้
1960.
เฮ้ยจินรู้ได้ไง
จินเข้าใจพอจะเริ่มทายดูซิว่าจินกับเรนนี่พอจะเข้าใจไหมไม่มีผิดไม่มีถูกโอเคไหมหนังล้อมผ้ามีความหมายว่าอะไร
Old movie.
ฮะ
Old movie.
ไม่มีผิดมีถูกเพราะพ่อเป็นไงพ่อยังไม่รู้เลยล้อมคืออะไร
ไม่รู้
หนังล้อมผ้าอ่ะ
หนังที่ทำมาจากผ้า
มีความใกล้เคียงนิดนึงหนังล้อมผ้าเนี่ยแปลว่าหนังกลางแปลงคือหนังที่ต้องเอาผ้ามาล้อมเป็นห้องและหนังกลางแปลงแปลว่าอะไร <laughs> สมัยก่อนโรงหนังอะเขาก็ฉายหนังฟรีเขาก็เอาผ้ามาขึงแล้วก็มีเครื่องฉายหนังฉายไปที่จอที่เป็นผ้าเหมือนไอตัวที่เราทำเนี่ยอันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรนะ อันนี้เหมือนโปรเจคเตอร์เหมือนกันเลยแต่นี่มันจอใหญ่และคนเข้ามาดูกันเต็มซอยที่พ่ออยู่เลยอ่ะต่อมาลองฟังซิว่ามันแปลว่าอะไรเช้งกระเดะ
Projector.
A song.
เพลง
Dancing.
เจอ
ลำ
<laughs> คุณพ่อเจอผู้หญิงคนหนึ่งเดินมาแต่งตัวดูดีพ่อพูดว่าหุ้ยคนนี้เช้งกระเดะเลย
Clothes. Pretty.
ถูกต้องคำว่าเช้งกระเดะนี่ในสมัยก่อนก็เรียกว่าเหมือนสวยหรือสาวๆผู้หญิงสาวๆหุ้ยคนนี้สวยเช้งกระเดะเลยเก่ามากเลยนะสมัยพ่อเป็นเด็กเลยอะ
ไหนเรื่องนี้ลองพูดคำว่าเชงกันเลยดิ
เชงกะเดะ
เช้งกระเดะ
คำต่อไป
คอทองแดงคอทองแดง
เจ็บคอ
พ่อเนี่ยคอทองแดง
มัน ไม่พ่อไม่คอทองแดง
คอ
พ่อใบให้ไม่ใช่อาการป่วยเลย
Jewelry.
ไม่ใช่เครื่องประดับ
No.
คอไม่ใช่จิวเวลรี่คอไม่ใช่จิวเวลรี่มันจะเกี่ยวข้องกับ
Someone who drinks a lot. Someone who smoke.
ไม่ใช่
ไม่ใช่ก็บ้า
เฉลยพ่ออีก ไม่ใช่เกี่ยวกับดื่มแอลกอฮอล์คนนี้คอทองแดงมากเลย
Someone who is drunk.
ไม่ใช่ตรงข้ามเลย
กิน กินเยอะ
กินเยอะแต่ทำไม
เบาหวาน
เบาหวานเลย
ไม่ใช่ เมาคอทองแดงตรงข้ามกับเมาเลยคือ
Lost. ไม่มีสติ
<laughs> คนที่คอทองแดงนี่ตรงข้ามกับเมาเลยคือ
ป่วย
<laughs> เมากับอะไรไม่อะไร
ไม่เมา Mommy did this.
<laughs> ไม่เมาเลยแหละไม่เมาอ่ะเฉลยก็คืออย่างงี้อุ้ยคนนี้คอทองแดงมากกินแอลกอฮอล์เข้าไปเท่าไหร่เนี่ยก็โอ้โหเมายากมากเลยแต่พ่อไม่ใช่พ่อนิดเดียวเขาพ่อก็ไปแล้วตุ้มปะ
Mommy did this. ตุ้มปะ
ต้มปะ
แปลว่าอะไร
ขนม
เฮ้ยมันใกล้นะเนี่ย
อาหาร
ตุ้มปะแต่ไม่ใช่ขนมแต่มันเป็นของกิน
ปลา
ลูกชิ้น
ข้าวตุ้ม
ข้าวต้ม
ข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมัดยำ
ข้าวต้มมัด
มันเป็นตุ้ม
ตุ้มปะ
ข้าวต้ม
ตุ้มปะ
ต้มปลา
เคยกินข้าวต้มมัดเปล่า
เคย
ชอบไหม
So good.
บางที
บางทีก็ชอบ
โอเคอ่ะต่ออ่ะคำใหม่คำต่อมากินให้เรียม
อร่อยกินให้เยอะ
เรียบ
เรียม
Clean.
คลีน
ถูก
จริงเหรอ
กินให้เรียมก็คือกินให้เกลี้ยงไม่เหลือเลยเลี่ยมเร้เลไลก็คือแบบ
โอ้โห
เกลี้ยง
อะไร
เกลี้ยงหมดเหมือนตอนเช้าอ่ะตอนเช้าถ้าพ่อบอกหนูว่ากินข้าวเนี่ยกินให้เรียมเลยนะ ลิ้นกระดกได้ไหมเรียม
เรียม
เรนนี่กระดกลิ้นเป็นป่ะเร เรเรรอเรือเนี่ย
รอเรือ
อะไรนะ
เออ
รอเรือ
เรียม <laughs> โอเคอ่ะต่อนะแพ้ตั้งแต่ในมุ้ง
โอ้
ยากอ่ะรู้จักมุ้งหรือเปล่า
It's like the
โมจิ
No, it's the thing that covered the bed.
เออเขาเคยนอนในมุ้ง
งั้นแพ้ตั้งแต่ในมุ้งคืออะไรแพ้ตั้งแต่ในมุ้ง
Sick when you were
ไม่เกี่ยวกับ sick
born. Bad person.
Bad person เหรอ
That means I think you just got out of bed and then you got sick.
No.
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับป่วย
No,
เลย
it's like figurative
Okay.
language.
Okay.
It's not literally a bed, right?
เขาไม่พูดถึงเตียงเลยเขาแค่เหมือน
เปรียบเทียบ
อ๋อเปรียบเทียบใช่อ๋อแปลว่าเปรียบเทียบงั้นแพ้ตั้งแต่ในมุ้งอ่ะเขาเรียกคำเปรียบเทียบพวกเนี้ยแปลว่ายังไม่ทันออกจากบ้านเลยแพ้แล้ว สมมตินะอ่ะถ้าเกิดแม่ต้องมาแข่ง
แข่งขับรถ
แข่งขับรถกับพ่ออย่างเงี้ยแม่แพ้ตั้งแต่ในมุ้งเลย
ใช่ใช่
คือเราไม่มีทางจะสู้เขาได้เลย
Just a loser.
Not a
ไม่ใช่คือมันเหมือนเทียบกันไม่ได้อ่ะโอ้โหไม่มีทางจะไปสู้เขาได้เลย
Oh, I get it now.
อันนี้น่าจะแปลได้ฟัง ดี
What if you said that and then you win?
เออ
ฮะ
That would be so
เขาเรียกว่ามามืด
มามืดไม่ใช่
เขามีคำถามว่า แล้วถ้าเกิดว่าเกมพลิกอะแล้วชนะขึ้นมา
อ๋อ ก็คืออันนี้เขาเรียกว่าพลิกล็อกสมัยก่อน
Pick the lock.
พลิกล็อก
ที่กระลอก
Pick a lock.
อ่ะต่อมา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  กินเหมือนแมวดมโอ้ยไม่อยากใบ้เลย ลองคิดนั่นเอง
อันนี้ยายเค
ยายเคยพูด
พูด
กินแบบนี้
กินเร็ว
ยายเคยพูดกับหนูด้วยนะ
เออ มันยังไงกินแบบนั้นอะมันทำไมอ่ะ
You're eating like a little bit.
กินน้อย กินเหมือนแมวดมคือกินน้อย ออกลาย
โอ้ย
ออกลาย
เป็นเพลงด้วยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งรอก่อนออกลายอ่ะ
เขาไม่น่าจะรู้จัก
ออกลายนี่เป็นเหมือนแบบภาษาอะไร เอ้ยมันแปลว่าความหมายคืออะไร
Daddy has a booger.
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
มีเหรอ
Sorry, sorry.
ตอนนี้มีอยู่วะ
No.
อย่างนั้นน่ะเขาเรียกขนจมูกออก แต่ออกลายเนี่ยคืออะไรอ่ะ
Public.
อะไรนะ
Public ตัวอย่างประโยคเช่นนะ เราเห็นคนนึงเราบอกว่าแหมออกลายมาแล้ว คนนี้มันออกลายมาแล้ว
ข่าว
ข่าวออกข่าวเหรอ ไม่ใช่อ่ะดูดูดีดูพ่อพยายามใบ้นะ
Someone famous.
เฮ้ย ไอคนเนี้ยรู้จักมาตั้งนานมันออกลายมาแล้วแต่ดูหน้าพ่อด้วย ฮะ
เขา delete line
เขาจะอ่านไลน์เหรอ ไม่ใช่ดูหน้าพ่อไปทางซ้ายไอคนเนี้ยรู้จักมันมาตั้งนานแล้ว มันเอาของมาให้เราบ่อยมาก แต่ตอนหลังมันก็ มันเก็บตังค์เราแพงมันออกลายมาแล้ว
แพง
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็เฉลยก็คือบางคนเนี่ยจริงๆเขาเป็นคนไม่ดีแต่เราไม่รู้เขาก็ทำเหมือนเราเป็นคนดีความไม่ดีของเขาอะมันออกมาให้คนอื่นเห็นละ
Evil mastermind.
เปิดเผยนิสัยที่แท้จริง
Like Oh, I know now.
โอเค
เข้าใจยัง
Yes.
ต่อไปหนูอาจจะเจอในสังคมที่หนูอยู่เจอมากเจอน้อยภาษาวันนี้ก็คือโป๊ะเหรอ
โป๊ะเออโป๊ะ
โป๊ะแตก
Oh.
ได้ไม่ใช่โป๊ะ
โป๊ะไม่ใช่โป๊ะโป๊ะอุ้ยคำนี้ถ้าตอบถูกนะเวอร์มากอารามบอยแปลว่าอะไร
เหมือน เพลง
A ram boy?
ยากมาก พ่อก็ไม่ถูกพ่อก็ไม่รู้
A ram boy?
อารามบอย
อารามบอย
A good person.
โหยากจังเลยอ่ะ
ผู้ชาย
Tomboy.
No อาราม
อลัมเหมือนเพื่อนเดนนี่เลยคล้ายคล้าย
ชื่อเหรอ
อลิน
Arr.
อ่ะ
คล้ายคล้าย
Arr.
อลินอาราม
อารามก็คือเหมือนแบบวัดวาอารามเป็นคำของภาษาไทยบอยก็คือเด็กเด็กผู้ชายที่อยู่ในวัด
ใช่
Oh, a type of a boy.
ก็คือ เขาเรียกว่าเด็กวัดเด็กวัดอ่ะเขาไม่ได้บวชนะเขาช่วยเหลืองานในวัดช่วยพระโอ เค
But I never get
อัน สุดท้าย
and I never seen one.
อืมเรนนี่ไม่
ฮะ
เลยนี่ไม่เคยเห็นเด็กวัด
รู้จัก
ยากลูกยากเนี่ยคือคำศัพท์ที่สมัยตากับยายอาจจะเป็นวัยรุ่นนะขี้ขี้ขี้ปะติ๋ว
Ooh.
เยอะ
อึเยอะ
เอ้ย
ปะติ๋วปะติ๋วมันฟังรู้สึกไง
He ตะหลิว
ขี้ตะหลิวเลยนะ
ขี้
ขี้ปะติ๋วอ่ะ
เล็ก
It's so tiny.
ขี้ปะติ๋วแปลว่า
It's so little.
ใช่เล็กถูกต้องขี้ปะติ๋วเฉลยแปลว่าเรื่องเล็กๆเรื่องมันเล็กมากมัน
Oh, that happens all the time.
ใช่มันไม่สำคัญเลยเรื่องเนี้ย
That happens all the time.
เรื่องนี้เกิดขึ้นทุกวันในเรื่องขี้ปะติ๋วเช่นแบบว่าสมมติเรนนี่กินข้าวหกเรื่องนี้ขี้ปะติ๋วมาก แค่เช็ดมันก็จบแล้ว
<laughs>
โอเคไหม
But instead, Rainey's.
No.
หรือว่านี่ตรงนี้พ่อเจ็บตรงนี้ไม่รู้ทำไมพ่อเจ็บนิ้วนี้แต่มันไม่เป็นไรมันขี้ปะติ๋วมากเดี๋ยวมันก็คงหายโอเค
อ่า
เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังจริงกับเรนนี่รู้สึกยังไงบ้างวันนี้
I use my brain so much.
Yeah.
I use my สมอง
The bad thing about today?
so much.
อร่อย
กินให้เยอะ
เรียม
Take a lot.
<laughs> ไม่นั่ง Mommy did this.